คอหวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาคำนวณ หาแนวทางนะคะ วันที่1เมษายนพ.ศ. 2565 นะคะ ก็คือ งวดที่แล้วอ่ะ ก็มีคลิปอยู่นะคะว่ามันเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็ให้ไปดูคลิปย้อนหลัง นะคะ ว่ามันเข้าหรือเปล่านะคะ บางคนก็บอกว่า ลอกสูตรเข้ามานะคะ บางคนก็บอกว่าสูตรมั่ว บางคนก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องนะคะ กวางจะบอกว่า ถ้าไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ไม่ต้องไปคำนวณตามกวางก็ได้นะคะ กวางจะคำนวณให้ดูเลย แล้วก็ได้ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะคะ เป็นแนวทางในการไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1เมษายน 65 นะคะ ก็กวางจะคำนวณให้ดูเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็สูตรก็คือหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนนะคะ ก็จะได้14ได้14แล้วทีนี้เราจะใช้แค่เลข4ตัวเดียวนะคะ มาบวกกับเลขสูตรของเรา เลขสูตรของเราก็จะเป็น4บวก3เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ10 0มาบวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3เท่ากับว่า วันที่16วันที่1เมษายน65เนี่ย มีเลขตัวนี้จะใช้เป็นแนวทางก็คือเลข7นะคะ เลข0เลข1แล้วก็เลข3ตัวนี้นะคะ อันนี้ ใช้ เป็น แนวทาง นะ ไม่ต้องคำนวณตามนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้เลย ใช้ตัวนี้เลย7013นะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ไป เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16ในงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 2565 นะคะ ถ้าใครสงสัยว่าสูตร ในงวดวันที่16มีนาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะลองจะคำนวณให้ดูเลยนะคะ คำนวณให้ดูเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้งวดวันที่17กุมภาเนาะเป็นตัวตั้ง905 905 กับ 07เนาะ ก็จะใช้หลักในบนตามเดิมนะคะ ตามเดิม905 กับ 07 ก็คือ เป็นในงวดของวันที่17หรือเปล่า17กุมภาเนาะ ใช่ไหม เป็นตัวตั้งนะคะไม่ต้องคำนวณตามกวางก็ได้กวางจะคำนวณให้ดูเลยนะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละเป็นแนวทาง นะคะอันนี้5บวก5คือหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบน กับ10แล้วก็ใช้แค่หลักหน่วย แค่หลักหน่วย นะคะถ้าเราได้2หลักเราก็ใช้แค่หลักหน่วยตัวนี้นะคะ มาบวกกับ3 3มาจากไหน3ก็เป็นเลขสูตรนี่แหละค่ะ3บวก แล้วก็บวก3ก็เป็นเลข6เลข6 6มาบวกกับ1 1ก็เป็นเลข0นะคะก็จะได้7 7มาบวก2ก็จะได้9นะคะ เท่ากับว่างวดวันที่16มีค65นะคะ จะมีเลขทั้งหมด4ตัวก็คือเลข3เลข6เลข7แล้วก็เลข9นะคะ3 6 7 9แล้วผล งวดวันที่16มีนาที่มันออกมาหมาดๆวันนี้นะคะ มันออกมาก็คือ7 3 7 8 6 7 0 3นะคะ03กับ03เลขล่างจะเป็น03เนาะ เห็นไหม เข้าตัวนี้ ชืบ เลข6กับเลข7แล้ว3ตัวนี้ก็มาวิ่งเข้าตัวนี้ นะ ถ้าใครบอก สูตรมั่ว คือเขาหมุนวงล้อนะคะแล้วมันจะเป็นมาออก ตามตัวเลขได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันก็เข้าหลายงวดอยู่นะมันก็มีคลิปยืนยันอยู่นะคะไม่ใช่ว่าจะพูดมั่วๆ ไม่ใช่ว่าเลข ออกแล้วจะมาบอกว่ามันถูกว่ามันเข้าไม่ใช่นะคะ มีคลิปยืนยันนะคะไล่ดูในช่องเลย ได้เลยนะคะ ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่าว่าโม้ไหมหรือว่าอะไรยังไง ก็คือคลิปนี้ก็คือ ถ้าใคร แคปไว้ไม่ทันนะคะเดี๋ยวกวางจะ ขึ้นไว้ให้อีกนะ ขึ้นไว้ให้อีกขึ้นไว้ให้อีก ถ้าใครปวดหัวก็ไม่ต้องคำนวณตามกวางนะคะ กวางจะคำนวณให้เลย แนวทาง1 เมษายน 65 4บวก3เท่ากับ7บวก3เท่ากับ0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 7 0 1 3อ่ะ แคปไว้ได้เลยนะคะ แคปไว้ได้เลยนะคะ มี7มี0มี1แล้วก็มี3นะคะ ใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่1เมษายน พ.ศ. 2565 ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามนะคะเพื่อ ที่จะได้รับข่าวสารข้อมูล ดีๆจากทางช่องนะคะ